ถ้ากิ๋นสามแก่นจะเต็มปากก่อนนี่ บ่ใจ้ บ่ใจ้ ลำ มันคืออร่อย อีสานว่าหยังตั๋ว
ฟ้อน ฟ้อน ฟ้อน
มาปะกับผมครับ เขยอีสาน
สะใภ้เหนือ
แหม ครับเนาะ วันนี้จ่องผมก็จะได้มากิ๋นโชว์ครับเนาะ ไส้กรอกอีสานครับ 100 แก่น หรือว่า 100 ลูกครับเนาะ เฮาก็กิ๋นเลยนะครับเนาะ ถ้ากิ๋นสามแก่นจะเต็มปากก่อนนี่ ลูกโดดเหมาะขนาด
ง่ายเท่านิ้วโป้เลย
สภาพอากาศวันนี้ครับเนาะ ครึ้มๆ ครับ แดดก็บ่แดด ตกก็บ่ตกครับเนาะ สีจุหื้อคนใค่เยียะก๋าน แบบว่าเยียะก๋านอยู่นี่นะ ใค่พักใค่ผ่อน มีอารมณ์เยียะก๋านแบบเต็มร้อย มันต้องกูนครับนี่นะ
กันซีน
เฮาคบกั๋นมานี่เปิ้น 3 ปี๋แล้ว เปิ้นก็อยากฮู้กั๋นว่าบ่าใดตั๋วจะสอนภาษาอีสานเปิ้นพ่อง เนี่ยตั๋วอู้ภาษาเหนือแหลวแลบละ
ข้อยฮักเจ้า เอาเบิ่ง
ข้อยฮักเจ้า
Only you.
ฮักเป๋นภาษาเหนือบ้านเฮาเนาะ เปิ้นฮักตั๋วอ่ะ ฮักจ๋นวันต๋ายเนาะ
Only you.
คืองัวนะพี่น้อง เป๋นหยังเวลาบอกว่าภาษาอีสานต้องมีคำว่าพี่น้อง
เออ เพราะหยัง
บ่ฮู้คือกั๋น
จนถึงตี้เขาลงคลิปเขาบอกว่า สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้อง อี้ครับเนาะ เพราะหยังครับนี่
เพราะว่า
อยากฮู้บ่ได้ครับ
เพราะว่าคนอีสาน เวลาเขากิ๋นข้าวกั๋นจั่งซี้ เขาก็จะเห็นผู้ใดย่างก๋ายมาก็สิ กิ๋นข้าวเด้อพี่น้อง
เห็นว่าสิ
มันเป๋นก๋านเอิ้นกั๋นกิ๋นข้าว
เพราะเนี่ยเขาอู้จิ้มกั๋นเนาะ พริกกะเผ็ดเนาะ ผักกะสด จะหมดหรือจะร่วง 100 แก่น
ไม่เปรี้ยวก็อร่อย
เหมาะอยู่ มันแก่นใหญ่นะครับ พี่น้องครับเด้อ อ๋อ มันแก่นใหญ่บักคัก แก่นใหญ่อีหลี
เราอาจจะไม่ธรรมชาตินะคะทุกคน <laughs> เพราะว่าอันนี้เป็นการถ่ายคลิปกินแบบนี้ครั้งที่สองของเรา
เดี๋ยวคลิปหน้าสดกันเด็ดๆ มาเนาะ มันกิ๋นพริกแบบ เฮาคบไปข้างขวาข้างบนอะ แต่ว่าความเผ็ดฮ้อนอะ มาค่อนในข้างขวาเงี้ย อ๋อ ลิ้นดิ้นใครได้เป็น มันล้ำเหมือนเนาะ นี่คือดีว่า ซื้อนี่หน่อยกันเนาะ ก็กิ๋นตางข้าวแลงกันเนาะ มันอิ่มไปเลย
หลายคักอีหลี
มันนัก
สดจนพูน
ตอนแรกว่าจะเอาสัก 60-70 แก่น มันก็ว่า เออ น้อยไปก้อยเนี่ย
ย่านเพิ่นบ่อิ่ม
ย่านแฟนผมบ่อิ่ม
บ่แม่น เธอนั่นล่ะ
ปกติกิ๋นเยอะ กิ๋นข้าวเยอะกว่าผมอีก
ผู้ใด
มันเก่าเหมือนกัน
เป็นเธอน่ะ เบิดบ่นี่
บ่แน่ใจ แต่ทำได้ เวลาว่างๆ เนาะ หลังเลิกงานแล้วก็อยากรีแลกซ์เรื่องก๋านเรื่องงานลงพ่อง เฮาเลยนั่งอู้กับแฟน แฟนก็เข้าใจ๋ตรงกั๋น ก็ขอกั๋นมาเมินละ คือว่าอย่างเฮาอัดคลิปกิ๋นข้าวกิ๋นหยังบ่ เพราะว่าเฮาอยากกิ๋นคนเดียวพ่องนะครับนะ เนี่ยอย่างแฟนผมอยากกิ๋นลำกั๋นครับ
มี 10 ให้เท่าไหร่
ล้านปะเนาะ โอ้ย เกินมา 999,990 ไปน้องก็ดอกผมแฟนไปเอา
เวอร์ เวอร์ค่ะ
อู้แต่นี่กะ คนของผมมันก็ยังหัวบอกเลยครับเด้อ มันกั๋นใหญ่ ใส่สามกันนี่ก็บ่ได้
อ่ะ
อะหยังครับ ผมว่านะ 100 แก่นนี่เนาะ <coughs> กิ๋นได้สัก 60% ได้อะ เก่งละ มันก็ใหญ่
เขาอิ่มแล้วเนี่ย อิ่มแล้ว
ก็แฟนผมอิ่มแล้วครับ
ไม่ไหว กินหน้ามัน 10 คำ อิ่มแล้วค่ะ ถึงไหมเนี่ย 10 คำ
อยู่ แต่มันแก่นใหญ่ แล้วก็เนี่ย เขาอิ่มเร็ว
บอก
แต่ว่าตัดไหนนะ ว่าแม่นพี่น้อง ฟอวุ้นเข้าครับเนาะ โอ้โห พอละ มันมีหมูสับด้วยนะ เหมาะขนาดนะ แน่นเลย กำนึ่งดู โอ้ ใหญ่ไหนนะ จะบอกใหญ่นะ ไปพี่น้อง คือหมดตอน คือหมดตอน
<laughs>
ขอกินผักด้วยครับ มีคนงอน มีคนงอน กิ๋นผักนี่ผมชอบกิ๋นใบมันนะ ก้านผมบ่กิ๋น มันบ่ใค่ลำ บ่ใจ้ บ่ใจ้ ลำ มันคืออร่อย อีสานว่าหยังก่อ
ป้อน ป้อน ป้อน
บ่ใจ้ คำว่าอร่อยอะ ลำอะ
กะแซ่บแล้วเนาะ
แซ่บคัก แซ่บอีหลีนะครับ เหมือนกันเลย
แซ่บคักแซ่บแน่
เอาเนาะ วันนี้ครับเนาะ ผมเขยอีสานครับ
สะใภ้เหนือ
พวกเฮาสองคนก็ขอจบคลิป EP 2 ด้วยไว้แค่นี้ครับผมครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแจ้งเตือนนะครับเนาะ กดปุ่มกระดิ่งครับเนาะ เพื่อจะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวผมจะได้เอาคลิปลงครับเนาะ เดี๋ยวรอบหน้านี่จะอยากกิ๋นแซ่บๆ แบบนัวๆ สุดแบบคึกๆ เลยครับเนาะ เดี๋ยวอยากให้ผ่อครับเนาะ คลิปหน้าก่อน ขอผมได้คิดเมนูก่อน แต่ว่าเหมือนบ้านเหมือนเมืองละ บอกกันเลยครับเนาะ
จบหรือยัง
ครับผม วันนี้ก็ไปแล้วครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ